ไลฟ์สไตล์สาวไทยไกลบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กับผู้ชายท้อง จะพามาเก็บมะเขือเทศที่แปลงกันนะคะ ต้นนี้อยู่ตรงโรงรถนะคะ ขึ้นเองค่ะ ต้นนี้ไม่ได้ปลูก อันนี้ต้นเดียวนะ ได้เท่านี้เลย ได้มะเขือเทศมาเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอาไปแปรรูปเป็นอะไร ให้ชมกัน กรุณาติดตามรับชมด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ขอไปคิดเมนูที่จะแปรรูปก่อนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ